สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับโอเควันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Y'bneth Roaming นะครับผมไปลุยกันเลยเกมนี้ ฝั่งตรงข้ามมีลิงด้วยนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่นกับพี่แวนนะครับผม เฮ้ยมีหน้ามาเฮ้ยตีนโผล่ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวรอได้ของโลหมดนะไม่แน่ก็ได้เวล4ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นกับพี่แวนนิดนึงนะไปค้ำให้แวนก่อน เกมนี้แวนต้องเกิดแต่บนน่าจะโดนนะครับ เล่นเยอะไปเพื่อนๆ โดนเรียบร้อยล่วงนะครับผม โอเค3ตัว มีหน้าไปลงล่างแล้วนะครับ เล่นได้ไหมโอเคสวยครับผม ล่างโดนหนักเลย อุ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่ แต่บนโดนหนักเลยนะครับ ไปรวม
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตกไปหนึ่งที สวยงาม เดี๋ยวเลี้ยงพี่แวนนะผมเลี้ยงพี่แวนกันนะครับ เฮ้ย บนโดนหนักครับผม ต้องค่อยๆเล่นนะ โอเคเราได้ เดี๋ยวผมออกไปล้างนะครับเกมนี้ จะ4 นาทีแล้วนะอีก40 วิ อุ้ยรอดเอ้ยไม่รอดดิล่วง โอเคได้ป้อมน่าจะแตกแล้วนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคสวยงามสวยงามเลยสวยงามเลย เบาะไปหนึ่งที เสียดายมากนิดเดียวจริง ตบไปหนึ่งที
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอ้า อุ้ย เสียดายจัด
ฝากดูแลป้อมด้วย
ป้อมล่างจะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวผมออกเป็น เกาะสะท้อนก่อนนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ยโหโดนเกี่ยว โอเคค่อยๆเล่นก่อนนะครับ แวนไปล่างนะ แวนอยู่ล่างเฮ้ยลิงจะตายว่ะ โอ้นิดเดียว บอกเพื่อนก่อนรี โอ้ย damage ขาดนิดเดียวนะเมื่อกี้นี้เสียฟิกฟรีๆเลย แต่บนก็ไม่ยอมสลับสักทีนะบน เคแวน3คิวแล้วนะ นี่ล่ะ ฉันรอดด้วยนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมกลับแป๊บนึง สวย เมเลสมาว่ะ กลับแล้วก่อนนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เจอตบบ้องหูเข้าไปโอ้โหล้มเลยเอลสูเมื่อกี้นี่ นี่เจอช็อตไม่คาดคิดนะครับ ได้ปะ โอ้โหจับพลาดบันเทิงทำเลยจังหวะนี้ ถอยก่อนถอยก่อนมาตามมาแวนตามมา
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อย่าเขี่ยกลางนิดนึงนะผม ไปบนคนนึง
เวริส ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฮัลโหลเพื่อน เป็นไง หลายคนบอกว่าไม่ชอบเล่นแทงนะก็ดูช็อตเมื่อกี้ดิ เวอร์ปะ ตบสองสยองฝันเลย เวอร์ปะเมื่อกี้เวอร์ปะท่านผู้ชมเวอร์ปะ แทงมีอะไรอะได้แค่รับตีนอะดูตัวนี้อะ ตึงๆนะตึงๆเลย คือแวนกับเมกขอแค่อยู่หลังผมก็แค่นั้นครับไม่ต้องเดินนำหน้าไม่ต้องเดินเดี๋ยวผมเดินนำเองไม่ต้องคุณไม่ต้องทำอย่างนั้น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ย เมดก็นอ ฮัลโหล
ฝากดูแลป้อมด้วย
อ้าวผมออกผิดนั้นต้องออกการเวทก่อนนะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวเพื่อนเคลียร์ล่างไป เดี๋ยวผมไปโซนแป๊บนึงนะ
ระวังด้วย
เกมนี้ทล็อกซี่จับสวยๆเนี่ยเป็นอะไรค่อนข้างดีเลยนะ บนโดนสาม
รวมตัว
ตัวข้างบน อ่ะดูเอาอ่ะดูเอาดูความเวอร์ ตึงปะ โอเคสวยครับผมเดินตามมาไอเด็กเด็กน้อย อย่าน่าจะดักอยู่นะครับเดี๋ยวเอาได้ป้อมนิดนึงนะ โอ้โห ถือก็ฟิกหนีเลยเหรอเอ้ยถือก็อันติหนีเลยเหรอครับ ผมก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น จกไปหนึ่งทีโอ้โหจกลาดตึงๆจกลาดตึงๆ เอาแม่ง มือผมไปโดนอันติอะโหลเพื่อนๆถือว่าโซนให้ อ้าย อุ้ยนิดเดียวเสียดายนิดเดียวจริง มีล้างอยู่นะเล่นได้นะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย
นี่มันช็อตโยนหรือเปล่าพ่อโหลเพื่อนๆโอ้โหเรียบร้อยช็อตโยนนะครับผมแต่ได้ล่างนะ โอ้โหมันช็อตโยนจัดเลยอะ โอเคสวยอยู่ได้ล่างไหม เป็นไงมีวาร์ปโชว์ด้วยแต่น่าจะจบไม่ได้นะครับ เขาเกิดทันพอดีนะ น่าจะจบไม่ได้ สวยอยู่สวยอยู่เล่นระยะก่อนนะครับเวเลสกลัวเวเลสมากเลย อย่าเล่นเหรอ โอเคมา ลุยกันต่อนะครับผม เฮ้ยเล่นได้ปะนิดเดียวสวย จบได้ไหมเนี่ย เอาปะละเอาปะละ ไม่เอาไม่เอาเสียดายฟิกนะครับ เอาไว้รวบเอาไว้ตบรวบดีกว่า ไหวหรือเปล่าหุ้ยหุ้ยบันเทิงละ เอลสูแม่งยิงแรงว่ะ แหวนเอาแดงดีกว่าเพื่อน โอเคเฮ้ยโดนหรือเปล่านะ รวบตึงไปยังที ขออนุญาตจกหน้าหน่อยนะครับผม ให้ระวังเอลสูนะเอลสูแรงนะครับ ผมอาจจะรับได้หลายเม็ดอยู่แต่มันแรงมากนะจริงๆผมว่ารวมเอาดาก่อนดีกว่า โอ้โหแล้วบันเทิงละ ไปเล่นเยอะไป เอาจริงเล่นเยอะนะน่าจะตายนะครับ ไม่คุ้มนะอันนี้ไม่คุ้มนะครับ ค่อยๆเล่นก่อนนะครับตอนนี้เหลือ3คนเนาะ เวเลสอยู่นี่นะ ค่อยๆเล่นก่อนเดี๋ยวผมเดินเช็คป่าก่อนนะครับ
ยังไม่พร้อม
ตอนนี้ลิงหายนะลิงไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้ ต้องค่อยๆเล่นก่อนเดี๋ยวผมใกล้แวนนิดนึงนะครับ จริงๆแวนต้องมากลางแล้วนะ กูว่าแล้ว เชื่อมันหนีผมมาโหล เราบนก่อนว่าแล้วแม่งต้องโดน เอาบนก่อนเอาบนก่อน โอ้ยนิดเดียวโหเสียดายจัด
ถอย โจมตี วีน่า ถอย
เฮ้ยถอยก่อนนะ เสียดายบนมากผมแวนโดนก่อนนะผมน่าจะเดินตามแวนไว้นะนั่นน่าจะรอดอยู่ ได้ไหม เฮ้ยใจเย็นนะเอา dark ก่อนดีกว่าฮัลโหลเพื่อน
Dark Slayer ให้ที
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบเลยจังหวะนี้
ถอยป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดักก่อนครับดักก่อน เน้นๆที่หน้า เรียบร้อยล่วงเลยแวนแม่ง เอาเรียบร้อยล้มครับ โอ้เยอะจัดเยอะจัดถอยก่อน ได้ไหม โอเคได้อยู่ โอเค คุ้มป่ะน่ะ เดี๋ยวรอเมดนิดนึงนะครับ เฮ้ย ซับแวนก่อน อ้าว ยังไงสิ อุ้ย โอ้โห นิดเดียว ผมตีป้อมไม่ได้ไง ประเด็น เอาดิ เอาดิ เหนื่อยปะล่ะ ค่อยๆเล่นนะครับ โอ้โห เสียดายจัด โอ้โห เพื่อนแม่งไปไหนกันวะเนี่ย ผมก็อุตส่าห์ค้ำให้ตั้งหลายดอก อ้ายเหนื่อยใจกับทีมนะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ จริงๆถอยก่อนเลย โอ้โหโดนฟิกเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ ถอยเลยเอาจริงถอยในเลยนี่ว่า ลิงน่าจะเข้านะครับ ตีกันอยู่นะข้างบน อย่าไปเล่นได้นะเอาจริง ผมว่าอย่าไปเล่นได้ อ่ะเรียบร้อย อย่าน่าจะเล่นก่อนเสียดายจัด โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยแต่เลนกลางไปแล้วจังหวะนี้ ใครเกิดเรื่องเมดเกิดกับผม โอ้ยตูตาต่อมแต้ม ผมว่าน่าจะทันอยู่นะ เอ้าอยู่ดีๆเกมตึงครับเพื่อนๆ เขาก็ตายไป2นะครับ โอเคดาร์กไปละ ตอนนี้ลิงหายนะอย่าดูพุ่มแป๊บนึง โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้ไหม โอเคได้อยู่ได้อยู่ ตบบ้องหูไปหนึ่งที เรียบร้อย สวยครับผม จบได้แล้วนะครับ อยู่ดีๆเกมก็ตึงนะครับ เดี๋ยวรอคลิปกลางมา เราไม่ได้ทำเวฟเลยนะครับจังหวะนี้ โอเคประมาณนี้ผมสำหรับ Y'bneth ลมวิ่งเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งที่ถึกมากๆนะและค้ำไฟค่อนข้างดีนะครับ สามารถเอาตัวนี้มาล้วงพวกแครี่ขาตายได้นะ ค่อนข้างแรงมากนะตบค่อนข้างแรงนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย